น่ารักคลับ คลับสนุกของเด็กยุคสร้างสรรค์
Ice-cream cone
ครับ
สวัสดีครับผมชื่อคาวีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อใบพลูค่ะ วันนี้เราจะมาทำไอติม cone cake pop กันครับ อยากทานไหมครับ
อยากทานครับ
ถ้าอยากทานพี่เอาพุ่งเข้าปากเลยนะ อ่ะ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 ล้อเล่น มาดูส่วนผสมกันเลยไหมครับ
ครับ
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
cake ครับเวเฟอร์ cone ครับ
แล้วอันนี้ล่ะครับ
โอ้ แล้วพี่ไปผูกจิ้ม cake เลย
ไปไปไปเด็กหนี เอาออกไปก่อน
เนยสดครับ
แล้วอันนี้เรียกว่าอะไรครับตักติ๊ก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 ตัก
ครีมชีสครับ
ถูกต้องครับ อันนี้เรียกว่าไวท์ช็อกโกแลต ส่วนนี้น้ำตาล
ยากจัง
แล้วก็ท็อปปิ้งนะครับ
แล้วอันนี้ล่ะ
สีครับ ที่เราจะเอามาผสมกับไวท์ช็อกโกแลต
พี่ใบภูครับข้าวอยากทำแล้วครับ
ได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องไปล้างมือก่อนนะครับ เราล้างมือเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยค่ะ จิ้มเค้กใส่ลงไปในจานนะคะ
สี่ชิ้น
สี่ชิ้นสามชิ้น เอา
อุ้ย
ลงหน่อยลงลงลง หมดเลยครับ จับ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 เดี๋ยวเราจะมาผสมเนยกันเลยนะครับ คาวีช่วยตักเนยให้พี่หน่อยได้ไหมครับ หนึ่งก้อน เอาน้ำตาลน้ำตาล
ชอบหวานไหม
ไม่ชอบครับ
เดี๋ยวเป็นประหวาน
ตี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 
โอ้เมื่อไหร่จะละลาย อยากกิน
ก็เพิ่งทำเลย คาวีอยากลองไหมครับ อยากลองเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาผสมกับเค้กที่เราบดเอาไว้นะครับ
อยากกิน
คนให้เข้ากันเลยครับ เอาคนคนคน แบ่งเป็นสองส่วนแล้วก็มาปั้นกันนะครับ มือเลอะไม่เป็นไรนะครับ
รู้แล้ว
ไม่เป็นวงกลมนะครับ นี่ค่ะ อ้ายเละ ต่อไปจะเอาไปแช่เย็นกันนะครับ
พี่ใบภูครับ เดี๋ยวเราเอาช็อกโกแลตไปละลายกันเลยครับ
ละลายที่ไมโครเวฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือช็อกโกแลตที่ผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จมจม
ขอเข้าเสร็จแล้วครับ
เลยเลย เดี๋ยวเราจะเอาวันนี้ที่เราปั้นเอาไว้มาใส่ไว้ตรงตรงกลางนะครับเสร็จแล้วเราจะเอาไปแช่เย็นกันเลยนะคะ
หายไม่มี
ระหว่างรอเดี๋ยวเรามากินท็อปปิ้งกันเลยไหมครับ เดี๋ยวเรามาจุ่มตรงสีกันเลยนะคะ
จุ่มเยอะไหม
จุ่มให้มันทั่วจนไม่เห็นสีดำเลยครับคาวีจุ่มแล้วก็หมุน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 ให้มันทั่วทั่ว คาวีเราจุ่มช็อกโกแลตเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาโรยท็อปปิ้งกันนะคะชอบอันไหนก็โรยใส่ไปเยอะๆเลยนะคะ
เสร็จแล้วครับ ice-cream cone
Cake Pop
เย้
น่ารักคลับ คลับสนุกของเด็กยุคสร้างสรรค์